จริงเหรอ เออคงไม่ร้อนแหละเห็นมีพัดลมอยู่ข้างบนตรงนั้น ใช่ ตรงตรงเนี้ยร้อนผมก็ร้อนจริงแหละมีแดดสักขนาดเนี้ย อ่ะงั้นขอถามอย่างหนึ่งหน่อยมีใครได้เล่น Overwatch บ้างหรือเปล่า เล่นยากมากใช่ไหมขอขอขอแบบคนที่ได้ลองเล่น มีมือคนที่ได้ลองเล่น แล้วขอมือคนที่เพิ่งมาลองเล่น หลังจากที่ผมได้พากย์เสียง เล่นยากเนาะ ยากมากเพราะเมื่อกี้ผมเล่นเองผมก็ยังรู้สึกว่าเล่นยากเลย แต่ก็ชนะเออใช่พอเล่นตัวตัวเองชนะพอเล่นตัวที่ตัวเองถนัดก็กลับไม่ชนะงงตัวเองอยู่เหมือนกัน เออแต่ว่าจริงๆแล้วพวกพี่สองคนที่เอ่อทั้งพี่โอโตทั้งพี่ชลวัฒน์แบกแบบแบกสุดๆเล่นเก่งสุดๆเราก็ไม่กล้าไปนั่งอยู่ตรงกลางเข้าไปเทียบเท่าเขาแต่ว่าก็ ก็ได้ครับพี่ครับฝากฝากตัวด้วยครับฝากแบกด้วยครับได้อยู่แค่นั้นเนี่ยแหละ ก็ได้